เปิดตัวแล้วกับขวัญใจสิงห์รถบรรทุกทั่วทุกมุมโลกกับ New Volvo FH Aero ด้วยไฟหน้าใหม่ รูปทรงล้ำยุค เอกลักษณ์ด้วยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากถึง 5% ด้วยนวัตกรรม FH Aero นำเสนอประสิทธิภาพและการใช้พลังงานในระดับใหม่ โดยมีให้เลือกถึง 4 รุ่นคือ FH Aero FH Aero Electric FH Aero ใช้พลังงานแก๊ส และ FH Aero 16 ท็อปสุด เครื่องยนต์ดีเซล 780 แรงม้า มีรูปแบบห้องโดยสารให้เลือกมากถึง 4 แบบเช่นกัน Globetrotter Double XL สำหรับ 2 คน รุ่นท็อปสุด นอนหลับสบายด้วยเตียง 2 ชั้น ที่ขยายได้และกว้างขึ้นมากกว่า Globetrotter XL Globetrotter XL Cab สำหรับ 2 คน เพิ่มพื้นที่เก็บของ และมีพื้นที่มากมาย Globetrotter Cab เล็กลงเล็กน้อย แต่ยังมีพื้นที่กว้างขวาง Sleeper Cab แบบต่ำ พร้อมความสะดวกสบายในการขับขี่แบบพักค้างคืนได้ มีระบบกล้องเฝ้าระวัง หากมีโจรแอบย่องเข้ามา สามารถมองเห็นได้ทันที เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ D17 Euro 6 มีให้เลือกตั้งแต่ 600 แรงม้า 700 แรงม้า และท็อปสุด 780 แรงม้า ทำให้ Volvo FH16 Aero เป็นรถบรรทุก Volvo ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา รุ่นท็อปสุดมีแรงบิดสูงสุดถึง 3,800 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์แบบ 6 สูบแถวเรียง ขนาด 17 ลิตร ทุกรุ่นใช้น้ำมันดีเซล หรือ HVO กรองน้ำมันเครื่องชนิดไหลผ่านทั้งหมด 2 ชิ้น ชนิดบายพาส 1 ชิ้น ปริมาณน้ำมันเครื่อง 42 ลิตร ระบบหล่อเย็น ปริมาณรวม 48 ลิตร ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 100,000 กิโลเมตร เมื่อใช้ VDS4 เกียร์อัตโนมัติ iShift มีเกียร์สูงต่ำ และสปลิตเตอร์ 12 สปีด สามารถติดตั้งด้วยเครื่องหน่วงขนาดเล็ก ชุดส่งกำลัง Power Take Off ปั๊มพวงมาลัย Power ฉุกเฉิน และ Oil Cooler นอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อ iShift เกียร์สำหรับไต่ทางชันต่ำพิเศษ และการถอยหลังด้วยความเร็วหลากหลายสปีด เปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งราบรื่น การเปลี่ยนเกียร์ฉับไว เร็วสูงสุดเป็นหน่วยมิลลิวินาที มีตัวเลือกแพ็กเกจซอฟต์แวร์ต่างๆของเกียร์ ให้คุณปรับแต่งระบบเกียร์ iShift ได้ตามความต้องการในการขนส่งของหนัก พร้อม Volvo Dynamic Steering ให้การควบคุมที่มั่นคง เพื่อการขับขี่ของคุณได้ง่ายขึ้น ทั้งยังโต้ตอบกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ด้วย ระบบกล้องมองภาพขั้นสูง ที่แทนที่กระจกมองข้างแบบเดิม ที่ช่วยอย่างมากต่ออากาศพลศาสตร์และความปลอดภัย โซลูชันใหม่นี้ โดยเปิดทัศนวิสัยการมองเห็นให้ผู้ขับขี่ ให้ภาพที่กว้างขึ้น แม้ในบริเวณมุมอับสายตา ระบบกล้องยังมีผลเชิงบวกต่อการมองเห็นภาพในสภาพฝนตก และในความมืด ยังแสดงภาพได้อย่างชัดเจน เมื่อขับเข้าในอุโมงค์ ระบบกล้องยังมีฟังก์ชันแพนกล้องอัตโนมัติตามรถที่มีการเลี้ยวได้ด้วย เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ที่มีชื่อว่า IC ของ Volvo ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อการประหยัดเชื้อเพลิง และการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้อยลง โดยใช้แผนที่ภูมิประเทศ บนระบบคลาวด์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ช่วยให้มีเวลาขับขี่ที่มากขึ้น ในโหมดระบบควบคุมความเร็วคงที่ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และการขับขี่ที่ผ่อนคลายมากขึ้น อัปเกรดระบบความบันเทิงได้ตามความต้องการของแต่ละบุคคล ระบบเสียงที่มาพร้อมกับลำโพงคุณภาพสูง ระดับพรีเมียม 6 ตัว Power Amp ใหม่ และ Subwoofer ระบบนำทางตัวใหม่ นำเสนอพร้อมแผนที่ และยังสามารถอัปเดตได้อัตโนมัติ เมื่อคุณต้องพักค้างคืนในห้องโดยสาร ด้วยการออกแบบใหม่ เพิ่มพื้นที่ให้กว้างมากขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่พักผ่อน พร้อมที่เก็บของมากมาย ห้องโดยสารที่ขยายออกมากถึง 24 เซนติเมตร เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม พร้อมแหล่งจ่ายไฟที่เพิ่มเติม ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ขับขี่ ให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เตียงนอนแบบ 2 ชั้นพับได้ มาพร้อมกับเบาะนอน Pocket Spring หรือที่นอนโฟม ให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีตู้เย็น ไมโครเวฟ ระบบเครื่องเสียง เครื่องทำกาแฟ ที่วางแก้ว พร้อมก๊อกน้ำสำหรับล้างมือ มีระบบกล้องเฝ้าระวัง หากมีโจรแอบย่องเข้ามา สามารถมองเห็นได้ทันที รักษาสภาพอากาศภายในห้องโดยสาร ให้เย็นอยู่เสมอด้วย iPark Cool เครื่องปรับอากาศที่ใช้ได้แม้ดับเครื่อง ด้วยการใช้แบตเตอรี่ โดยมีแบตเตอรี่ 2 ชุด ชุดแรกสำหรับการสตาร์ทเครื่องยนต์ ชุดที่ 2 สำหรับการเปิดแอร์นอน ไม่ต้องกังวลว่าจะเปลืองแบตเตอรี่สำหรับการสตาร์ทรถบรรทุกมีระบบแจ้งเตือนแบตเตอรี่หมด Volvo FH Aero Electric น้ำหนักรวม 44 ตัน ให้กำลังสูงสุด 490 กิโลวัตต์ ระยะทางวิ่งสูงสุด 300 กิโลเมตร Volvo FH Aero แบบใช้พลังงานก๊าซธรรมชาติ กำลังสูงสุด 500 แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุด 1,000 กิโลเมตร และรุ่นท็อปสุด Volvo FH 16 ให้กำลังสูงสุด 780 แรงม้า ในช่วงนานาสาระหนึ่งปัจจัยสำคัญของเครื่องยนต์ อย่างแรงดันน้ำมันเครื่อง แต่กลับถูกมองข้ามอยู่บ่อยๆ มันสำคัญอย่างไร ถ้าอยากทราบแล้ว ติดตามรับชมต่อเลยครับ หลายๆคนคงคิดว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและการเปลี่ยนไส้กรองดีๆนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ แต่อันที่จริงยังมีหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ถูกละเลยบ่อยๆ นั่นก็คือแรงดันน้ำมันเครื่องยนต์โดยเจ้าสัญลักษณ์นี้จะเกิดขึ้นเมื่อแรงดันน้ำมันเครื่องยนต์มีความผิดปกติตามปกตินั้นเมื่อเครื่องยนต์ทำงานชิ้นส่วนภายในย่อมมีการเคลื่อนไหวน้ำมันเครื่องจะถูกดูดขึ้นมาด้วยปั๊มน้ำมันเครื่องผ่านการกรองเพื่อดักจับสิ่งสกปรกก่อนจ่ายไปเลี้ยงส่วนต่างๆที่เคลื่อนไหวและเสียดสีกันด้วยแรงดันที่เหมาะสมเพื่อให้การทำงานของเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อติดเครื่องยนต์แล้วไฟรูปกาน้ำมันเครื่องจะติดแล้วดับเป็นการแสดงว่าระบบน้ำมันเครื่องนั้นยังปกติดีอยู่รถที่มีเกจวัดนั้นเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่แรงดันน้ำมันเครื่องจะสูงแสดงถึงความหนืดของน้ำมันเครื่องและเมื่อเข้าสู่อุณหภูมิใช้งานแรงดันน้ำมันเครื่องบนเกจจะลดต่ำลงมาในระดับความเป็นจริงแต่หากเครื่องยนต์ถูกใช้งานอย่างหนักกระแทกกระทานลากรอบสูงเป็นเวลานานแล้วพบว่าแรงดันน้ำมันเครื่องบนเกจเริ่มลดต่ำลงนั่นแสดงว่าน้ำมันเครื่องร้อนและใกล้ถึงจุดเดือดประสิทธิภาพในการหล่อลื่นย่อมมีการลดลงส่งผลให้เครื่องยนต์อาจเกิดความเสียหายได้โดยต้นตอของแรงดันน้ำมันเครื่องตกนั้นมีหลากหลายปัจจัยเช่นชาร์ปก้านสึกหรอเกินค่าที่กำหนดจนน้ำมันเครื่องถูกดันออกด้านข้างจนสูญเสียแรงดันน้ำมันเครื่องปั๊มน้ำมันเครื่องสึกหรอหรือมีความเสียหายไส้กรองน้ำมันเครื่องสกปรกใช้น้ำมันเครื่องผิดเบอร์หรือใสเกินไปใช้น้ำมันเครื่องปลอมข้อควรปฏิบัติเมื่อไฟเตือนแรงดันน้ำมันเครื่องโชว์คือให้รีบหาที่ปลอดภัยเพื่อจอดชิดขอบทางด้านซ้ายให้เร็วที่สุดดับเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีจากนั้นวัดระดับน้ำมันเครื่องพอหากน้ำมันเครื่องพร่องลงไปมากก็ส่งผลให้แรงดันน้ำมันเครื่องนั้นต่ำลงมากเช่นกันเมื่อเติมน้ำมันเครื่องกลับลงไปได้ระดับที่กำหนดแล้วให้สตาร์ทเครื่องยนต์และตรวจสอบว่าไฟเตือนนั้นยังโชว์อีกหรือไม่ถ้ายังคงโชว์ค้างอยู่ให้ดับเครื่องยนต์และติดต่อช่างผู้ชำนาญการมาตรวจสอบอย่าพยายามฝืนขับต่อทั้งที่มีไฟนี้โชว์ขึ้นเพราะอาจทำให้เครื่องยนต์ของท่านกลับบ้านเก่าได้หากเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องกับร่างกายคนเราก็เปรียบได้กับความดันโลหิตหากสูงหรือต่ำเกินไปย่อมส่งผลเสียต่อร่างกายเครื่องยนต์ก็เช่นกันหากดูแลให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ก็ย่อมมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเช่นกัน และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
That's unbelievable. Teeth? Oh my god, I turned the volume up as well. Oh my god, what is that? Mushroom? <laughs>